สวัสดีครับ อยู่กับพวกเราช่องหัวไฟเทคทีมครับ วันนี้มาดู มาดูเกลือเกลือหัวไฟเทคทีมขับรถคีบครับ
ขับทุกอย่างครับ
เกลือหัวไฟเทคทีมนี่โหเก่งครับทำได้ทุกอย่างเลยครับ
อ่า
แน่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 
ไม่ได้ก็มีแต่ตะเกียงครับ
เนี่ยครับดูหน้าตาคนขับครับ สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ วันนี้ก็ลองมาขับดูรถมิโครครับ
โอ้ เป็นไงเป็นไงเกลือ <laughs> เจดีมั่นใจหรือเปล่าครับให้มันมั่นใจในเกลือเนาะ มัน มั่นใจว่าจะไม่ได้เทเลอร์เทเลอร์ใหม่ <laughs> นี่ครับ โอ้คล่องแคล่วเลยนะครับใช้เกลือเนี่ย ของจริงครับเนี่ย อันนี้ใครครับนี่ใครครับ เสียป้อมครับเสียป้อม เจ๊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  วันนี้เรามากันสามคันนะครับ งานเยอะครับวันนี้แบ่งแบ่งเป็นสองทีมครับ มีรถของเจดี ของนายเกลือ อันนี้อันนี้รถรถใครเนาะนี่ รถใครไม่รู้ครับเจ้าของไม่อยู่ครับ นี่เป็นจานเอ็มครับผม จานเอ็มหล่อทุกวันเลยนะครับจานเอ็มเนี่ย
ไม่ไหวแล้วครับ
นี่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  นี่นะครับ เจดีทำอะไรครับนี่ เจดีจะต่อพ่วงแล้วนะครับ โอ้โห เอ เจดีจะต่อพ่วงแล้วครับลากเทเลอร์สองเพลาครับ จะจะใส่ไม้ใช่ไหมครับเนี่ย
ครับผม
โอ้ต่อต่อคันนี้เลยใช่ไหม เอ ตัวเล็กแต่ใจใหญ่ครับเจดีครับ คุณจะทำอะไรครับเนี่ย
ต่อพ่วงคันนี้ครับ
คุณจะไปใส่อะไรครับเนี่ย
อ๋อเนี่ยจะใส่ไม้เนี่ยครับ
อ๋อ ใส่ไม้มะม่วง
ครับผม แต่เรื่องนี้มันเล็กไปครับ
แหม เอาแล้วเอาแล้ว เล่นเจดีแล้ว <laughs> หักแล้ว <laughs> ปังวะ อืม ครับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ